สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาวิธีติดขาทรายมาฝากเนาะ ผมก็มีรางพิคาทินี่อันเก่าอยู่ ความยาวประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ นี่ติดตำแหน่งตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ ความยาวระยะ แปด เซน แต่ว่าเราต้องเผื่อสั้นกว่านิดนึง เราไม่ต้องยาวกว่านี้ มันจะได้ไม่ชนนะครับ ก็จะตัดประมาณ เจ็ด เซนครึ่งตรงนี้นะครับ โอเค วัสดุที่ผมจะใช้นำมาเชื่อมต่อกับรางพิคาตินี่นะครับ ผมมีตัวขาตั้งกล้องตัวเก่า ข้างในมันจะมีร่องๆ เวลาเราไปประกบกับตัวท่อปืนเนี่ย มันจะซับกันพอดี มันจะกันไม่ให้มันหมุนมันลื่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมแกะตัวสีดำตัวนี้ แกะออกก่อนนะครับ ก็ตอกออก ตอกเบาๆก็ออกแล้วครับ นี่ครับก็จะแกะออกมาง่ายๆนะครับ ถอดชิ้นๆเล็กๆออกมา อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ตอกออก นี่ครับ เป็นแค่สลักเล็กๆ ไม่ได้แน่นมากครับ ก็ระยะที่ตะวันวัดเมื่อกี้ที่จะตัดก็เจ็ดเซนครึ่งนะครับ ผมก็ทำเครื่องหมายไว้ โอเค แล้วก็จะใช้เทปนะครับในการพันตำแหน่งที่เราจะตัด มันจะได้ไม่ไปโดนรอบข้างนะครับ ก็ใช้เทป เทปขาวๆเนี่ยครับ จะได้แกะง่ายๆนะครับ อย่างในภาพก็พอได้ตำแหน่งที่ต้องการก็เอาเลื่อยมาตัดได้เลยนะครับ มันตัดไม่ยากครับตัวนี้ตัดเสร็จแล้วก็นะครับ เอามาตะไบลบคมนะครับ ใช้ตัวตะไบหรือใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะรูสำหรับยึดกับรางพิคาตินี่กันนะครับ นี่ผมเอาเทปแปะไว้กันจะได้ mark ตำแหน่งเจาะรูได้ตรงๆ ก็ใช้ปากกาสีแดงจิ้มเข้าไป เจาะรูตรงนี้กับตรงนี้โอเค นะครับก็ใช้ไขควงแหลมๆเล็กๆนะครับมาจิ้มเปิดรูเจาะไม่ยากครับ ก็ตอกๆเข้าไปไม่ต้องใช้สว่านอะไรให้วุ่นวายครับง่ายๆ อ๋อลืมบอกนะครับ ข้างในนะครับเอาทิชชู่หรือกระดาษหรือผ้าอะไรรองไว้หน่อยนะครับมันจะได้ไม่บุบเวลาเราตอกน้ำหนักที่เราทุบค้อนลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่กดให้ตัวอลูมิเนียมของเรามันบี้นะครับ มันจะได้ทรงรูปเหมือนเดิมสวยๆ นะครับหลังจากเจาะรูเสร็จแล้วก็จะได้ดังที่เห็นนะครับเป็นแบบนี้ สวยงามแล้วก็เอารางมายึดนะครับไขน็อตเข้าไปยึดเข้าไปเลยครับ ครับสำหรับวิธีการยึดตัวรางกับปืนครับผมจะใช้ตัวเข็มขัดรัดตัวสายยางครับ ขั้นแรกก็นำมันมาคลายออกก่อน นะครับ นะครับหลังจากที่คลายเสร็จเราก็นำมายึดติดกับตัวรางของเรากับตัวปืนได้เลยนะครับยึดหน้ายึดหลังแบบนี้ก่อน ก็จะได้ดังในภาพนะครับนี่ครับตำแหน่งที่เราจะนำขาทรายของเรามาติดนะครับ ก็อยู่เดี๋ยวผมขยับให้ดูก่อน นะครับ นี่คลายตัวขาทรายก่อน ปึ๊บ ครับแล้วก็ติดไว้ ตรงกลางของรางพิคาตินี่เลย นะครับ เหมือนตัวขาทรายพวกบีบีกันทั่วไปเนี่ยแหละครับ ง่ายๆเพราะตัวนี้มันพับได้ด้วย แต่เพื่อความแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวเข็มขัดรัดสายยางเนี่ยมารัดตัวรางด้วยอีกสองตัวนะครับตัวใหญ่ รัดที่ตัวรางเลยนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะได้มั่นคงแข็งแรง ครับ <coughs> รัดด้านหน้าเสร็จแล้วก็รัดด้านหลังด้วยนะครับคราวนี้จะได้มั่นคงแข็งแรงไม่ขยับเขยื้อนแน่นอน
พอดีก็คือตัวเนี้ยเวลาปั๊มก็จะไม่ติดขาทราย นะครับดูตัวอย่าง เวลาปั๊ม ไม่ติด ซึ่งเวลาปั๊มเสร็จ จะยิงก็พับได้ นะยิงก็พับได้ วางก็ได้ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มามาเปลือยให้เห็นก็ เป็นแนวทางแล้วกันใครชอบแบบไหนก็ลองไปทำดู อันนี้ผมทำแบบง่ายๆเปลือยๆยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ